สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวรรค์บ้านทุ่งอีกแล้วครับผม วันนี้เรามาทำงานในสวนอีกแล้วครับ เอามาเอาหญ้าผักชีหรือว่าหญ้าผักป้อมนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เอาหญ้าออก เอาหญ้าออกเพื่อที่จะปลูกผัก ผักอย่างมุนเด้อเดี๋ยวต้องถามยายคำครับสวัสดียายคำด้วยครับ สวัสดียามเที่ยงเนาะ ยามเที่ยงยามตอนครับผม
สวัสดีเจ้า
เป็นจะได้ห้องเหนื่อยกันนะครับ
วันนี้
วันนี้
วันนี้เอาหญ้า ฝั่งเอาหญ้าออกก่อนเดี๋ยวฝนตกมันจะเอายาก
ครับวันนี้น้ำใส อากาศก็ดี เย็นสบายครับวันนี้
พออัน
อันนี้ยายคำจะปลูกไงนะครับ
อันนี้พอออกหน่วยแล้วค่ะ
มะเขือมื่นหรือว่ากระเจี๊ยบเขียวเนาะ
เออน่ะมะเขือหมื่นน่ะ
ครับ
อันนี้ยายว่าจะยอดผักกาด
แปลงที่ผม อ๋อหยอดผักกาดนี่เนาะครับ
อาจจะเป็นยอดผักกาดพันนักเนาะ
ครับ
ยอดไว้เหี่ยหน่อย
อากาศขนาดบดนี่ยังฮ้อนอยู่นะ <laughs> ฝั่งข้างหลังในห้องน้ำยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่างบประมาณหมดแต่ก่อนเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำต่อครับ
อันปูนปูนมดนอมได้ไปซื้อเปิดอ่ะ
ครับปูนมดแบงค์ปิดกู้งบประมาณ <laughs> ประมาณนั้นหน่อยครับเนาะ <laughs> รอมีงบประมาณแห่งชาติก็ครับ ก็ก็เสริมเสริมต่อ เอาจดแล้วเลยหน่อยครับเนาะรอบนี้นะ
เอาจุดแล้วเนาะ
ดูเห็นรอบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เพราะว่า วันนั้นนั้น ไปถอนลักปูนมาเขาจะเอาลักปูนนะแปลงลักแปลงเสามันเนาะ
อ๋อเอาเอาทำเสาไหมครับ
เขาจะก่ออืมเขาจะก่อเป็นนั้นก่อขึ้นให้หน่อยเอาเสาจอมแล้วก็เทปูนลงเขาจะได้แปลงหลังคามัน
อ๋อครับ เอาเอาทำเสามันเนาะ
มันจะได้ทนเนาะถ้าเป็นไม้นี่มันบ่ทนเนาะ
สวัสดีครับนาเทนไปทางใดนี่
ครับ
ไปทางใดนี่
ไปทางใดมาวะ
<laughs>
มา
จะไปเอาขบก
อ๋อ อันนี้เหรอ ผมผมยกให้ <laughs>
เดี๋ยวไปยากกับข้าวก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปรังสรรค์เมนูกันดีกว่า ยำตอนครับผม
โอ้ผักบุ้งพอผักบุ้งอะ
วันนี้ ครับ
ยอดหม้อขนาดนี้
อ๋อ ผักบุ้ง อันนี้จะกลายเป็นจะกลายพันธุ์แล้วครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผักบุ้ง
จากผักบุ้งจีนจะกลายเป็นผักบุ้งเมืองไปแล้วหน่อยครับเนาะ
อัน ยายเอาผักบุ้งอันจ่งให้ป่ากิน
ครับ
พอดีพันป่ามันกินแล้วมัน หักมันออกหักเนาะ
<laughs> มันก็เลยลามขึ้นมาเนาะ
อืมก็เลยลามมาเป็นผักบุ้งอันนี้ไปเหี่ยผักบุ้งเมืองเขาไปเหี่ยนี่
ครับ
โอ้กลับกันส้มตำ
จริงๆผมเอามาเอามาปล่อยเยอะอยู่นะ
เอามากลับส้มตำเนาะ
เนี่ย เออ นี่นี่นี่ อันนี้เอาลูก เอาลูกไม่อายมานะครับ อันนี้
น่าเห็นหน่อยมันตึงยาว
อันนี้เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งเมืองแต่แต่ครับ
ผักบุ้งเมืองแต่
ก้านมีสีม่วง
อันนี้เป็นผักบุ้งจีนที่ยายเอาปล่อยลงไปเนาะเอาคือป่ากินพอดีป่ากินแล้วมันมาตายมันงอกมายาวมาก็เลยไกลขึ้นมาดังบน
ๆครับ ครับ กลายเป็นผักบุ้ง กับบะเมืองเต้เนาะแต่เป็นผักบุ้งเครือ
มันเมือง มันเป็นมันเป็นผักบุ้งผสมอะเนาะ
ครับ
เนี่ย
นี่อันนี้ลองเทียบดูครับเนี่ยมันจะเหมือนกันครับนี่
นี่เหรอนี่
นี่อันนี้อันมันจะเหลืองๆแล้วอันนี้มันจะสีแดงๆครับ
แม่นละมันจะออก
แต่นี่อันนี้จะหวานกว่าเนาะอย่าครับเนาะ
มันจะออกขาวๆแม่นละ
อันนี้ไปปลูกทางใดนี่ทกเอาจงลงน้ำหัวหักเลย
เนี่ยถ้าเขา เอาวางไว้ต่ำน้ำตึงไปคนเดียวมันอู้หมอขนาดพอ
พัด
พัดผักบุ้งส้มกำเดียวเหมาะนี่
ลำอยู่ครับเมื่อตอนผักทานผักบุ้งนี่ไม่ต้องแมลงครับอย่าครับ
พัดผักบุ้งเนาะกับน้ำพริกกะปิเนี่ยอ๋อ
ครับ เป็นกับแก้มครับ
กับแก้มหมอ
กับแก้มอย่างกับแก้มหมด ป้าเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกับป่าแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันดีๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวทำงานกันต่อครับ เดี๋ยวเขาไปใส่ ครับ หลังจากนี้เราก็รอให้ปลามันสุกครับผมโอ้โหหม้อแกงจะบินแล้วครับตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับนี่วันที่พายุเข้าครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันแน่นอนทำงานอย่างไม่ได้แล้วครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับถ้าทำฝนทำเดี๋ยวจะสบายเนาะครับ ส่วนทางนี้ทางนี้ยายคำก็ทำน้ำพริกแกนภูครับผม
น้ำพริกแกนพูนอกมะกอก
ครับ แกนภูคือหมายถึง
เม็ดเม็ดพริกเนี่ยอืมเม็ดพริกเนี่ย
เม็ดถั่วครับอ๋อเม็ด อ๋อ
คือน้ำพริกแก่นพูนี่นะกำของยายนี่นะมันจะมีเกลือถั่วเน่า
ครับ
แล้วก็ พริกแห้งแล้วก็ผงชูรส
ครับ
เขาตำใส่ด้วยกันแล้วทีนี้เขาก็เอาผักป้อมเนี่ยซอยผักป้อมต้นหอมนี่ใส่
ครับนี่เนาะ
แล้วก็ใส่หมกกอกนี่เป็นห้องน้ำพริกแก่นพูเม็ดเม็ดพริกเนี่ยมันฟูขึ้นมา
ครับ อ๋อคูหมายถึงว่าฟูขึ้นมา
อ๋อแล้ว เม็ดพริกนี่เขาห้องคนคนอย่างแม่อันบ้านแม่เขานี่ห้องแก่นหมากพริกเนี่ย
อ๋อแกนแบบพิษ
มันก็เลยเป็นแก่นพู
อ๋อแกนพูคือมันฟูขึ้นมาเงี้ยครับอ๋อ
<laughs> เม็ดพริกเออเม็ดพริกมันฟูนะน้ำพริกแก่นพู
ฝนตกครับท่านผู้ชมเสียงน่าจะดัง สว่าสว่าสี่
อืมมันเป็นอันหลังคาสังกะสีอ่ะแต่
ครับ
อันนี้ใส่มะกอกเข้าไปเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะใส่มะกอกเหมือนกันน้ำพริกวันนี้จนกันสองสองน้ำพริก
โอ้โหสองน้ำพริกหนึ่งแกงนะครับวันนี้
อืมอันนี้น้ำพริกตาแดงที่ยายตำตะคืนเนาะ
ครับ
อันนี้น้ำพริกแกนฟูนี่น้ำพริกถั่วเน่าของเนี่ย
อืม
เขากินกับอย่างก็ได้เขาเอาปลาใส่ก็ได้เอาต้มไข่ใส่ก็ได้
ครับพริกนี่นะครับ
เนี่ยน้ำพริกแกนฟูเนี่ยใส่ได้กูอย่าง
อืมส่วนนี้น้ำพริกตาแดงตะวาครับ
นี่น้ำพริกตาแดงอันนี้
กินได้เมื่อนะน้ำพริกตาแดงอ่ะ
ตำเหียเตื้อเขากินได้หลายวันมัน
นี่คำจูบแก่นกอกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเหรอ
โอ้ ยมันส้ม <laughs> อันนี้ ส้มเกิน
<laughs> ปูนี่น้ำลายแตกตุ้มๆแล้ว
เนี่ย เอ็นดูคนดูอ่ะ
ครับ
ถ้าหลังเขาโคโบผมว่าจะไม่
<laughs>
กระเดียวอันเนี้ยคำเป็นหยังแก่นมะกอกติดคออย่าเอ
เผื่อไปตึกเกิงตึกกลางซดเอาไว้แซ่บเหรอ
ออย่าเนาะ เออน้ำแข็งกะ
น้ำแข็งเนาะ
เออจูบน้ำแข็งว่ะอมน้ำแข็งแล้วมันซดเข้าคอทีนี้เนี่ยอะไรจ้างเนี่ยเอาไปห้องยาเอาไปห้องยาไปตึกเกิ่งกลางตังมันไหนอะไรอ่ะ
<laughs> มันน่าย
ไปอย่างเราไปบ้าน
<laughs>
แหมแหมแหม เออมองอ่ะ
ใส่น้ำนะขนาดป่ะ
นะอันทำอันแก่นเม็ดพริกมันจะฟูได้ไหน
อ๋อแก่นฟูก็คือหมายถึงว่าฟูเนาะ
นะพริกแก่นฟูเออเม็ดพริกหน้าฟูอ่ะ พริกแก่นฟูอ่ะเนี่ยน้ำพริกเม็ดพริกหน้าฟู
ก็คือพริกถั่วเน่าเกลือ
เนี่ยพริกถั่ว
แล้วก็ผงชูรส
ผงชูรสแล้วก็มะกอกถ้าเรามีไข่ต้มเราใส่ไข่ต้มได้
อ๋อแค่นี้ก็เป็นอาเซตที่ดี
แล้วก็ เนี่ยเป็นเอียน้ำพริกแก่นฟู
อ๋อ นี่นะครับ กินกับข้าวนึ่งครับท่านผู้ชม
คนหนึ่งจำป้อเธอจำมัน แก่นมะกอกมันเนี่ย
ครับ
เหมาะ
แล้วเสร็จแล้วก็กาบแกนมะกอกนี่กุ๊บอื
กูเตื้อยายกาบกะ <laughs> ทอทอทอเหมาะ
ม อันนี้กับน้ำพริกตาแดงครับ
อันนี้น้ำพริกตาแดงวันนี้น้ำพริกสองอย่างโจนกัน
ครับ
อย่าเสร็จแล้ว
อันนี้คนที่อยู่เมืองนอกหันนี่คือโอ้เป็นอะไรอย่างที่แบบว่าสุดยอดแล้วครับ
อืม อีเหียก็ได้ละแฮะ เหมาะเนี่ยเนี่ย
หอมครับท่านผู้ชมนี่นะ
อืม เนี่ยใจ น้ำพริกสองอย่างนี่
โอเคครับเรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่ ปีกับน้อง
เราก็มีน้ำพริกสองอย่างแล้วส่วนเก่งเขาเป็นในพงละหมูเนาะ
แกงก็สุกเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่าน
โอ้โห
ค่ะ เนี่ยเขาใส่ปลาแล้วเขามันต้องโกนเดี๋ยวปลามันจะเละ
แกง
เนี่ยเอาไปปด
โอ้เริ่มเหลืองเริ่มได้แล้วนะครับ
อืมปดลงไปใส่ชูรสกับอันมะนาว
อืม
ยายจะปดแล้วหนึ่ง
โอเคครับ
มันสุกแล้วเนาะ
ปึ๊บ
นี่ ของกินเฮาหมดพิถีพิถันนะ
กินใกล้กินใกล้
มีแล้วกินแล้วมีซ่ากินซ่าอ่ะ
ตาว่ามีอย่างกินนั้นได้ว่ามีลาบก็กินลาบมีซ่าก็กินซ่าตาม ให้ตามสวนนี่เขาต้อง กินอย่างอีลำ
ครับ
มันได้อัน
เก่งฮ้อนๆเนาะ
นะ มันได้อันฝนก็ตกอีนะกินเสร็จแล้วนอนในเปพอเม็ดฝน
ครับ สุดยอดเลยเนาะสวรรค์บ้านทุ่งของเต้เลยครับนี่นะ
น่ะ
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมที่หลังนะครับ
เนี่ยใส่ชูรสทีหลังเพราะว่า
อ๋อ
ตะกี้ยายไม่ได้ใส่ในหม้อเนาะ
ครับ
ใส่ชูรสเอาเพราะว่าอัน
ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
อันนี้หม้อใหญ่เขาใส่เห็นหน่อย
ใส่เห็นหน่อยเนาะ
อืม ยายจะบอกโกนนักเพราะว่ากลัวมันไอปลาแหลวเนาะ
ปลาจะเละเนาะ
อืมมันก้างมัน อืมได้ละ
ไปเดี๋ยวพอตักใส่ถ้วยแล้วก็เป็นนั่งกินกันดีๆครับท่านผู้ชม
เติมส้มหน่อย
โอ้บะส้มครับอันนี้แกงผักบุ้ง
ตาว่ะอืมตาว่ามันจาง
สรุปคือแกงผักบุ้งหรือว่าแกงปลาหมูหนูนี่นะ
แกงแกงปลาใส่ผักบุ้งหรือว่าแกงผักบุ้งใส่ปลาอ๋อ
แกงปลาใส่ ผมว่าแกงปลาใส่ผักบุ้งมากกว่าเพราะว่าผักบุ้งไปไหนหมดหมูครับ
ผักบุ้งมัน มีโก้นถ้วยเนี่ยเนาะ
ครับอ๋อปลาอยู่ข้างบนเนาะ
อืม อืมปลาอยู่ตรงบนเพราะว่าปลามันออกโคละ
อันนี้เราโชว์ปลากันครับ ครับ อันนี้ครับ
อืม
อันนี้เมนูโปรด
เมนูปวด
<laughs> ของโปรดครับอันนี้นะ
เมนูปวดจ้ะ อันนี้น้ำพริกแกงพูอันวันนั้น
ไปเดี๋ยวนั่งกินกันครับ น้ำพริกแกงมาครับท่านผู้ชมกี่ข้าวด้วยกัน ถึงเวลากี่ข้าวละ กี่ข้าวมาตอนครับ
นี่ตอนหนึ่ง เปิดดีเนาะ
ขอจัดน้ำพริกอันนี้ก่อนครับ
น้ำพริกแกงพูอ่ะ
นะครับเอาราดลงข้าวเลยนะ
อืม
เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ครับใส่ให้หน่อย เหมาะ
เหมาะเนาะ
เสียดายวันนี้มีผักกับครับท่านผู้ชม
กลับหนีหนัก
อืม
เหมาะก่อนน้ำพริกแกงพูอ่ะ
เหมาะครับ
ป๋า
ครับ โยงแล้วครับท่านผู้ชม
เหมาะเนาะ อืมน้ำแกงอ่ะล้ำล้ำกาเอาก่อนน้ำแกง
หน้าขายหน้ามันเนยมาหน้าน้าเพนเป็นพริกกินกินพริกเนาะ
น่าเห็นมักพริกหรือเนาะ
มักพริก โอ้
ลำเหี่ยกูอย่างเฮ้ย
เอาหน่อเนี่ยครับมั้ง อืม
นึกถึงแล้วครับ
เอาฮะโอ้ยช่วยเหรอโอ้วันนี้ตากินข้าวลำเฮ้ย
ก็ลำได้ วันนี้เจริญเป็นคนบลอกกินข้าวลำครับแถมดำหอมตะหากดีกว่า สโลแกนของผม
อันเปิ้นว่าอีอ่ะสำหรับตาเลือนอ่ะ
นะครับ
ลูกบ่รอกินข้าวลำแถมข้าวแถมต่างหากอีว่ะ
อ๋อ ผมได้ครับเท่าเดียวเจริญน้อยใจ
เกิดเมินเนาะใจเท่าเนาะมันเกิดมาเมินเหมือนได้เนาะ
เฮ้ยถ้าเขาโลคือร้อยเดียวดอกแต่ดอก เขาเขาอ้ายนี่คือพันเหรอ
เออว่ะ
ของอ้ายนี่มีร้อยเชียงร้อยมีปันเชียงปันครับ
เต้ก็ไอ้ แหน่ฟันอ่ะโอ้หมาสักบาท
อืม เดี๋ยวว่า
ส้มนะถ้ากินจ่ามันก็ได้เนี่ยส้ม
แล้วคุยน้ำพริกกระแดงครับ
อืม
อืมให้ชุบได้เลยนะ
มันเป็นมะกอกหนัง
เออ
มัน
เนื้อมันไม่ค่อยมีครับ
มีกะอันเปลือกกับอันเม็ดเนาะ
อืม เมืองป้าเมืองปังมีไหนหันมดครับท่านผู้ชม
รับหูรับตาหันหมดกะ
มันเป็นมะกอกหนัง <coughs> มันจะออกก่อนเนี่ย เพราะเนื้อมันบางขนาดเลยถ้าเป็นบะกอกเนื้ออุ่น รอมันหนาวรอมันแรงมันเดี๋ยวมันหล่นเนาะ
เปิดเกี่ยวข้าวนาป่ะน่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วนะอย่าครับ
นาข้าวเจ้าลูกนาปีอ่ะมันซุกอ่ะ
ครับ
เนาะเนาะ มันจะซุกนาปี
แม่ง ยามเม็ดรูมันนี่
อืม ยามตีให้ลมออก
อืม
ถึงอันถั่วให้ถั่วให้ที่เปิ้นปลูกบนดอยนะถั่วให้ที่สั้นๆอ้วนๆน่ะนะถั่วให้เฮ็ดลมมะกอกมันมาพร้อมกัน
ครับ
อืม แกงแค่เหมาะแกงแค่เฮ็ดลมอ่ะ อิ่มอ่ะ
อิ่มละ
ตาปอละตาลุกละ
อืมไปก่อน
หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มเสร็จแล้วเราก็ครับมาทำงานกันต่อครับผม เดี๋ยววันนี้ยายคำจะปลูกอย่างก็ครับ
ยายจะไปปลูกถั่ว
จะไปปลูกถั่วนะครับ
อันถั่ว
ถั่วฝักยาวเนี่ยครับ
ไม่ใช่ถั่วแมงจีอีกอ่ะ
อ๋อถั่วเม็ดใหญ่ๆนั่นนะครับ
ถั่วแม่ใหญ่ๆแต่พักหินลำนะ
ครับ อันนี้ก็
อ๋อพักอันนี้เขาก็เหมาะขนาดแล้วนี่
กะเพรานะครับ
ใช่กะเพรา
ผัดกะเพราควายพริกแห้งสักกำถ้าอย่าเหมาะครับ
อืม
<laughs> แต่กี้น้ำยังใสอยู่เลยครับแต่ว่าถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะขุ่น
แม่นละ
แต่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ใสแล้วครับท่านผู้ชมเพราะมันเป็นน้ำ น้ำเป็นน้ำหินปูนแล้วมันใสไวครับ
มันใส่ไว้นะ กำเดียวกับใส่ละแต่ถ้ามันตกหนัก
นี่
มันก็หลายวันอยู่เด้อถ้ามันตกหนักมันแดงนะ
ครับ อันนี้เป็นผักที่จะคำลงจะลงทำไมครับผมนี่อันนี้ก็เป็นผักป้อมที่ถอนหญ้าออกเออตะกี้เนาะแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็เป็นแปลงผักที่เอาหญ้าออกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกถั่วกันแต่ว่าปลูกถั่วยายคำจะไปปลูกตางในหมุนเออนี่นะ
พอแดงก็ได้
อ้าว
เดี๋ยวขอตัว
ถึงเวลาลงเม็ดถั่วแล้วครับผมอันนี้ถั่วอย่างไรครับยายคำ
ถั่วแมงจีเนาะ
ถั่วแมงจีเนาะอ๋อเป็นเม็ด
อันนี้ เม็ดเป็นอีเนาะ
เอาคั่วมันดีกว่ายายคำ <laughs> ผมขอคั่วสักกันลิตรได้ก่อน
เปิ้นก็จะให้จะคั่วกินเลยนะ
<laughs> ที่เหลือก็เอาไปปลูก
โอ้อันนี้กิโลสองร้อยกันเนอะ
ครับ
เม็ดมันนี่นะ
เม็ดตัวนี้นะ
เม็ดเนี่ยโลสองร้อย
อ๋อ ครับโอ้ยปลูกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ย ปลูกอ่าสี่ห้าเม็ดเผื่อมันออกพ่องมาออกพ่อง
ครับ
เนี่ย
อันนี้ต้องเอาลักปักก่อนนี่
ลักปักอะลักปักแปลงอย่างนั้นยายแปลงให้น่ะ
ต้องเอาลักปักเนาะให้มันขึ้นซัง
อ่า น่ะ
เดี๋ยวคำว่าปลูกไปก่อนเดี๋ยวก็มาถอนหญ้า
ปลูกไว้ก่อนแล้วเขาค่อยมาจากหญ้าทีหลัง
ครับเพราะว่าฝนมาแล้วเนาะ
ฝนมาแล้วเขาต้องปลูกเพื่อเม็ดมันเอางอกก่อน
โอ้ดูผักชะอมเขานะกำลังแตกยอดเลยครับ
กำลังแตกยอด
แตกยอดแตกนี่
เห็นหน่อยเขาก็กินอัน ผักกูดมีผัก ละมี
มีกุ้ยอย่างนะครับสวนยายคำ
ถั่วมี น่ะหน่อหน่อไม้หวานเขาก็มีฮะ
ครับ
ส้มก็มะเตดก็มีมะนาวก็มีอ่ะ ปีนี้ขาดพริกขี้หนูกับอันเหมือนข้าวส้มอยู่
สองอย่างเนาะ
นะ ของข้าวส้มยายกำลังจะอัน ออกนะกำลังจะออกดอก
ยายคำอย่าปลูกมดขวดนะกะ
มาพึ่ง มาถึงขวด
อ๋อ
ปลูกสองสามแถวนี่มันได้
ปลูกสามแถวนะครับ
จะได้
วันนี้ก็ไม่ได้ปลูกอย่างแล้วเนาะที่เหลือเดี๋ยวเราไปปลูกผักกาดกันต่อครับ
แม่นละ
ถึงเวลาปลูกผักแล้วครับผม อันนี้ผักอย่างนี้ครับยายคำ
ผักกาดดองเกมเนาะหรือว่าผักกาดต้น
อ๋อผักกาดผักกาดเขียวเนาะ
เออเปิ้นฮ้องผักกาดปั่นผักกาดเขียวนะ
อันนี้มันเข้าหัวก็ครับ
เข้ากาดถ้าต้นใหญ่ๆนะ
อ๋อ
เข้าหัวแล้วเปิ้นเอาไปดอง
เข้าอยู่เนาะ
ไปดองเป็นหัวน่ะ
เขาแล้วยายคำกับปลูกไปเจ๊กันเนี่ย
ปลูกเก็บขายหมดแล้ว
เก็บขายหมดเลยเนาะ
กินหมดตันก็เลยเก็บขายไปเหีย
แกงใส่จิ้นควายครับหมอขนาดนั้นเนี่ย
น่ะแกงใส่จิ้งควายเหมาะ
ตั้งทอเอวกับบบานไง
เมื่อวานละมัน
อืม
ถ้าเยอะอีเลยใส่ปุ๋ยง่ายอีกอะ
ใส่เป็นหลุมเป็นหลุมกี่เม็ดนะครับเนี่ยครับ
แล้วแต่มันตก <laughs> สามสี่เม็ดสี่
อ๋อ เม็ด เม็ดน้อยเดียวไหนลงพอเลยเหรอครับ
เออ สองสามเม็ดสามสี่เม็ดนี่เม็ดมันเป็นเองนี่
อ๋อ เม็ดน้อยเดียว
อืมเม็ดน้อยเดียว น้ำเตือก็สี่ห้าเม็ดน้ำเตือก็สองสามเม็ด
มันลงไปนี่มหันเลยนั่นนะตอนยายคำป่วยลงไปนะ
ถ้าเรา ถ้าเราอัน นี่มาเราทกแล้วเราไปปลูกแหมก็ได้นะถ้ามันออกนักนะ
ครับ
ตอนที่มันเป็นก้านน้อยๆอ่ะเนาะ
อืมเดี๋ยวผมเอาไปปลูกที่บ้านผม เดี๋ยวไปขึ้นแปลงก่อนเนอะ
ได้ ได้กะ
ถ้ามันออกงอกผมก็เอาของยายคำแล้วไปปลูก
อืมได้กะเอาเม็ด
รอมันใหญ่สักซองก็แล้วก็ไปปลูก
โอ้ปลูกในหม้อแกงอ่ะอัน
วันนี้ก็บ่มีอย่างแล้วเนาะปลูกผักกาดก็จบแล้วครับวันนี้กิจกรรมในสวนวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้แล้วเนาะเดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมแล้วเนาะยายคำเนาะ
เจ้า
ก็เดี๋ยวเจอกันวันพุธดีกว่าสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ยายคำตะเลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวทำงานกันต่อไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีเจ้า
บ